สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนๆคุณดูวันนี้ยายศิริพรหยุดงานพี่น้องคืออยากกินหมกปลาสวาย <laughs> ซื้อมาแต่หลายมือแล้วกับลูกสาวพี่น้องจ๋าก็เลยเตรียมเครื่อง คนขั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องผสมเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเด้อจ้ะเด้อ ปลาสวายแช่แข็งบินมาจากเมืองไทยหมูตอนบางไงนึงหุ่นละ มาเตรียมการหมกพี่น้อง อยู่เมืองนอกบ่ต้องพึ่ง บ่ต้องพึ่งใบตองยากเด้อพี่น้องจ๋านี่พระเอก <laughs> อลูมิเนียมเด้อจ้ะเด้อใส่อลูมิเนียม กระดาษพี่ตัดไปแล้ว กระดาษอลูมิเนียม เตรียมเห็ดพี่น้องจ้า วันหยุดชิวๆ <laughs> เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปสองตอนจ้ะ สองตอนก็พอบ่เบิด บ่เบิดก็ค่อยอันแกะเอาไม้พี่น้องจ้า นี่นะจ้ะเด้อ เอาเตรียมห่อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ ใส่มือเดียวกับบ่ถนัดพี่น้องจ้าเดี๋ยวห่อก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่ห่อออกมาแล้วเป็นประมาณนี้พี่น้องจ้า คือหมกปลาหมกหน่อไม้บ้านเฮานี่แหละพับพับคือกันเลยจ้ะ นี่ เตรียมหนึ่งนะจ๊ะวางไปหนึ่งห่อแล้วนะพี่น้อง ใบที่สอง ห่อที่สองจ้ะ ทำไปเรื่อยๆพี่น้องจ้ะนี่ ทำไปเรื่อยๆเอาสองตอนพอเพราะว่ามันตอนใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่ออยากแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วเพราะว่าเฮ็ดข้าวเหนียวเฮ็ดเป็นข้าวเบื่อน้ำเนาะจ้ะเนาะ ทำเป็นข้าวเบื่อด้วยจ้า เหนียวเสียบว่าได้กินโดนแล้วพี่น้องก็คืออยาก ใส่ผัก ใส่ผักอันนั้นผักอหย่างวะ ผักอะไรวะกระหล่ำชีนวลไหมพี่น้อง ก็เอ่อผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะเอาห่อก่อนจ้ามือไม่ถนัดจ้ะ นี่ห่อที่สองก็เสร็จไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเด้อ เอาเตรียมต่อไปทำไปเรื่อยๆจนเบิดแล้วพี่น้องเด้อ นี่ละก็บ่ใส่หยังหลายเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงธรรมดาเฮานี่ละมีผักอีดูหยังก็ใส่ไปจ้ะ ก็ยายศิริพรใส่ไข่ไปพร้อมสองหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความนัว <laughs> เอาเดี๋ยวห่อแล้วไปหนึ่งค่อยว่ากันนะพี่น้องจ้ะเอาเดี๋ยวห่อมันแล้วกันจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ได้ ห้าหมกนะจ๊ะ ห้าหมกพี่น้องห้าหมกบางนี้เลย <laughs> อีมาเด้อผู้ใดอยากได้จากหมกบ่ คุณ ได้ห้าหมกบักใหญ่เลยหมกละสองตอนจ้ะเตรียมไปนึ่งพี่น้อง น้ำก็ต้มไปแล้วพี่น้องจ้านึ่งแบบนี้เด้อใส่หม้อรู้ <laughs> เอาหม้ออันนี้ตั้งเลยพี่น้องนี่แหละ หนึ่งเข่าหนึ่งอย่างเมืองนอกก็ใส่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ง่ายๆจ้ะไม่ต้องพึ่งหวดพึ่งหม้อหนึ่งยากพี่น้อง ปิดฝาหม้อรอให้มันสุกเด้อจ้า อย่าลืมดูน้ำด้วยเผื่อน้ำหม้อนึ่งแห้งเดี๋ยวมันไม่อร่อยจ้าเอารอสุกจ้า นี่แหละพี่น้อง ผ่านมาครึ่งชั่วโมงได้แล้วจากกระสุกเลยแหละเพราะว่ามันหอมแล้วโอเค ปิดเตานะจ๊ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยมากินต่อจ้า เอาเอาติมาพี่น้องมา ครึ่งชั่วโมงผ่านไปปิดเตาเรียบร้อยแล้วมาเปิดดูว่ามันจะโอเคบ่ <laughs> หอมกลุ่มออกนอกจอบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยหอมคำเข่าตุยเนาะจ้ะเนาะ เว้ยปาดที่โท ปาดที่โทปาดที่โทอีโทอีถังกะละมังแตกปาดเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง หมกปลาสวายยั่วๆเลยจ้าโอ้สุกแล้วสุกแล้วพุ่นน่ะบื้อพุ่นน่ะเบิ่งปลาเบิ่งปลาสองตอนมึงนี่ อืมปลาแซ่บพี่น้องจ้าชิมเดี๋ยวชิมเดี๋ยวเอาชิมดู อือหือ ยั่วๆเลยจ้ะ มาแซ่บๆพี่น้องอืมขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเด้ออายทวนทวนพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าไปขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่จ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้า